Una vista impresionante y capaz de dejarte con la... ¡Messi! ¡Entró! ¡Entró! ¡Gol! Ya tenemos...
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง iEDeFootball นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลงแรงอีกเช่นเคยนะครับ ในโหมด สองพัน เอ้ยในโหมด สองหมื่นห้าพัน จี พี นะครับผม อยู่ระหว่างจับคู่ครับ ได้แล้วครับพบกับแรง หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด นะครับผม ก็ยังคงเป็นแผนเดิมนะครับ ของเปาโลซูซ่าแผนจริงๆเป็น ห้าสองหนึ่งสอง นะครับ แต่ผมใช้เป็น เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวก็เลยเป็น ห้าสามสอง นะครับผม เกมลุก เอ เอ็ม เอฟ แดนกลาง สาม ตัวนะครับ เบคแฮม กาก้า เมสซี่ นะครับผม คู่กองหน้าก็เป็น มาคัส แรดฟอร์ด คู่กับ เดียโก้ ฟอร์ลัน คู่กองหลังก็เป็นแผงเดิมชุดเดิมทั้งหมดนะครับ พบกับแผน สี่สองสองสอง นะครับ แผนนี้ก็น่าจะเน้นปั่นซ้ายขวานะครับก็ฝั่งซ้าย เอ เอ็ม เอฟ เป็นเมสซี่ ฝั่งขวารู้สึกจะเป็นอิเนียสต้านะครับผม เดี๋ยวรูปเกมจะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันในเกมกันดีกว่าครับผมมาแล้วครับ
Saludos, bienvenidos y gracias por unirse a esta retransmisión en directo.
ผมก็ได้เป็น เจ้าบ้านนะครับ จะได้ เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
Tenemos por delante un partido que puede ser el aperitivo perfecto para lo que va siendo una tarde bastante aburrida.
ก่อนนะครับผม
El clima es
กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเล่นแล้วครับ
absolutamente ideal para la ocasión. Un cielo completamente azul y además
อยู่ที่เมสซี่ คาฟู
sin gota de viento.
เข้าไปหากาก้า
Vamos, absolutamente ideal
ออกมาที่คาร์ลอส
para jugar al fútbol.
แต่กลับเข้ามาให้เบคแฮม แต่มาให้เมสซี่ไม่ถึง ครับ
Una vista impresionante y capaz de dejarte con la...
แต่ว่าอ้าวแล้วลูกนี้เหมือนยึกยักยึกยักแล้ว เมสซี่ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม
¡Messi! ¡Entró! ¡Gol!
โอ้โหเหมือนกับจังหวะ
Ya tenemos el primer gol.
เขาเน็ตเขาไม่ดีหรือเปล่าครับผมมันกระตุก
Y solo, solo han pasado unos instantes.
กระตุกแล้วเขาไม่เล่นบอลนะครับ
Pues no han tardado mucho, ¿no?
แล้วผมก็จิ้มแย่ง
Esa es la forma de dar un golpe sobre la mesa.
บอลมาแล้วก็ยิงครับขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
Menuda genialidad. Hasta parte de la hinchada rival está aplaudiendo.
เหมือน สัญญาณของคู่แข่งเขาจะไม่ดีหรือเปล่า
Anda que no critican a veces a los porteros, pero cada vez los respeto más.
ครับผม มันกระตุกกระตุกนะครับ ตั้งแต่ตอนเริ่ม
Es tremendo cómo se mueve la pelota hoy en día.
เคลียร์บอลแล้ว นะครับ
Y aquí tenemos otra muestra más.
ไม่ทราบว่าเป็นที่สัญญาณเขาไม่ดีหรือเปล่า หรือเขาอาจจะไม่พร้อมเล่นหรือเปล่าในจังหวะเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ผมก็ได้ไปจิ้มบอลมาได้แล้วก็ยิงประตูขึ้นนำได้แล้วครับตอนนี้ กดหยุดเกมนานเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาพร้อมเล่นหรือเปล่านะครับผม หรือว่าเขากำลังทำอะไรเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอดูสักครู่ครับผม ไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะครับ กดหยุดเกมค่อนข้างนานเลยครับผม อาจจะออกเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็หยุดเกมนานเหลือเกิน อาจจะทำให้หมดเวลาก่อนหรือกดออกเกมก็ยังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ก็ได้ประตูขึ้นนำจากลิโอเนลเมสซี่นะครับ มาแล้วครับผม ยังอยู่ครับมาดูเกมกันต่อครับผมเขา เริ่มเคลียร์แล้วนะครับตอนนี้
No hemos tenido que esperar mucho para ver el primer tanto.
เมื่อกี้น่าจะไม่พร้อมนะแต่ว่าภาพยังกระตุกกระตุกอยู่นะผม เหมือนสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับยังกระตุกกระตุกอยู่ ยังหน่วงหน่วงอยู่นะครับ ลูกนี้คาฟูดักได้ครับผม
¡Oh! Se la ganó por los pelos.
เคลียร์ยาวขึ้นมาให้แรดฟอร์ดทันไม่ทันโอ้ประตูออกมาเอาแล้ว
Manda un pase largo.
ฟอร์ลันได้บอลแล้ว ยิงสวนไปเลยครับจังหวะนี้สองประตูต่อศูนย์ครับผม
Y le pega. Está dentro y
โอ้โหประตูออกมาไกลครับแล้ว
¡Se golazo fue algo ominoso!
เคลียร์บอลไม่ขาดแล้วบอลมาเข้าทางฟอร์ ลันครับผม
Pero qué golazo, eh, qué pedazo de gol, impresionante.
แล้วก็จับ บอลยิงสวนเข้าไปเลยครับเพราะประตูไม่ได้อยู่ในกรอบเขต
Vaya golazo.
Ya ganan por dos goles.
โทษแล้วนะครับ ผม ยิงโล่งๆครับเมื่อกี้ดิโก้ฟอร์ลันขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับผม
¿Estará resuelto el encuentro?
Este tipo de balones son siempre difíciles para el portero, eso está claro, ¿eh?
ดูเกม กันต่อ
La pelota se cuela por el hueco.
อยู่ที่เมสซี่ปั่นลูกนี้เอาเรียบร้อยเหมือนกันครับผม
Acaba de demostrar por qué está en el campo.
โอ้ โหบุกมาจังหวะเดียวเองครับ เมสซี่
¡Gol!
ยิงประตู ตีตื้นให้ทีมมาแล้วครับไล่มาแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง
Increíble, Carlos, increíble.
ตีไข่แตกได้แล้วครับตอนนี้กาก้า
La diferencia se reduce a un gol.
ฟอร์ลันแล้วแรดฟอร์ดทันไม่ทันไม่ทันครับผม
¿Serán capaces de lograr el empate? Es, es imposible parar eso.
คาฟูมา ไล่บอล เอาติดบอล
El portero no podía hacer nada, de verdad. El disparo la ha superado por completo.
เมสซี่ กาก้า ไม่ได้ครับผม ยังแย่งบอลคืนกลับมาไม่ได้นะครับ
Ahora la diferencia se reduce a un gol.
อ่าบอลอยู่ที่เบคแฮม ไปที่แรดฟอร์ด
La verdad es que este gol les ha dado esperanza, esperanza sobre todo.
นี่ครับจังหวะ กระตุกอีกแล้วครับ ผม
Veremos si son capaces de lograr el empate.
เหมือนสัญญาณไม่จะไม่ค่อยดีนะ ครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตน่าจะไม่ดีนะผม
¡Qué bien se ha colocado! Un trabajo encomiable en defensa.
ตรงนี้เสียบอลครับเบคแฮม
La manda arriba. Ahora busca el remate.
เดี๋ยวยิงลูกนี้เกือบไปครับผม
Un despeje providencial.
โอ้ เกือบเสียลูกที่สองครับผม เกือบไปแล้วครับ
El peligro estaba rondando, pero ahí estaba él para cortarlo.
ดักบอลไว้ได้ครับ แคมเบล ออกมาให้ ที่แรดฟอร์ดฟอร์ลันแล้วก็กาก้าแทงลูกนี้
Gran juego de toque.
ฟอร์ลันทันด้วยอ้าวแล้วโดนเสียบจังหวะนี้ครับโอ้โห
Hecho falta.
จาน
Roja directa expulsión.
โอ้ใบแดงเลยครับ ผม
Verá que el entrenador tendrá ya una excusa hoy para justificar el partido.
เสียบจังหวะที่ กำลังจะหลุดเดียวแบบนี้ก็ไม่น่ารอดครับผม
El Barcelona se verá obligado a jugar lo que queda de partido con uno menos.
โอ้ ลูกเสียบ โอ้ ดูครับดูลูกเสียบโอ้โห หลังแทบหักครับผมเสียบแบบนี้ โอ้โหเบคเคิลบาวเออร์ครับผม โอ้เจอลูกเสียบในตำนานอีกแล้วครับ จังหวะนี้เบคแฮมขอปั่นเลยครับผม โอ้แรงครับ วาดนิ้วแรงไปหน่อยครับผมลูกนี้
Demasiado alto.
Un gol de falta de esa distancia es de esas cosas que ocurren muy de vez en cuando, es rarísimo, ¿eh?
ยังอยู่ที่สอง ประตูต่อหนึ่งครับผม ต้องดูว่าเขา เหลือสิบตัวผมจะสามารถยิง
Eso sí, cuando sale es un golazo para siempre, lo recordamos, ¿eh?
ประตูเพิ่มได้หรือ เปล่านะครับ บางคน เขาก็ว่าเหลือสิบตัวได้เปรียบนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับผมสิบตัวพลิกกลับมาชนะก็เยอะแยะไปนะครับ
Se hace con ella.
เพราะว่ามันคือเกมนะครับมันอยู่ที่
Rashford
จังหวะ
busca a alguien que se ofrezca.
แล้วฟอร์ลันหลุดอีกทียิงลูกนี้โอ้โหประตูออกมาเซฟไม่ทัน โอ้แล้วทันไม่ทันครับผมโอ้เมสซี่ไม่ทันครับ ผม
Y el árbitro dice que es saque de portería.
โอ้ประตูวิ่งออกมาดักไว้ทันครับผมกะจะปั่นเสาสองแล้วเมื่อกี้ โอ้ถ้าเลือกชิปข้ามหัวก็คงจะดีครับเมื่อกี้ แต่ไปเลือกปั่นครับโอ้ประตูออกมานอนขวางบอลไว้เลยเมื่อกี้ เลยไม่ได้ประตูนะครับผม
Iniesta.
เสียดายครับเสียดาย
Ahora que tiene el balón puede crear una buena ocasión.
ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับโดนดักได้อีกแล้ว
Y retrasa de nuevo hacia el portero.
แต่สิบตัวของเขารู้สึกว่าค่อนข้างจะบุกแล้วยิงลูกนี้สวนโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับผม
Ahí viene el tiro. ¡Qué paradón!
โอ้สิบตัวก็ประมาทไม่ได้นะครับ
El riesgo es el guardameta, claro, pero bueno, tenía que intentarlo.
เพราะแดนกลางกับแดนหน้า เขาก็ยังอยู่นะ
Quiere poner un buen balón al área.
ครับผม ผ่านมาลูกนี้มงสกัดออกมา
Y aparece para despejarla.
ได้
La juega hacia la derecha.
ต่อไปที่เมสซี่อีกทีเปิด ลูกนี้โอ้โหคาร์ลอสมงคืนให้ผู้รักษา
Busca el hueco por arriba. Si echamos la vista atrás, la defensa se ha visto sobrepasada.
ประตูนะครับ คืนให้ดอนนารุม่าดอนนารุม่ามองคว้าออกมาที่ปูโย
Cafú
คาฟู
la pone arriba rápidamente.
แล้วกลับหลังส่งอีกแล้วครับผมหมุนตัวส่งอีกแล้วบอลไม่ตรงนะครับจังหวะแบบนี้ไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับผม ครับภาพก็ยังกระตุกยึกยึกอยู่นะครับแบบสังเกตไหมครับถ้าท่านผู้ชมดู
Messi acaba de auparse a la tabla de goleadores.
น่าจะเห็นครับ ภาพมันจะเป็นกระตุกยึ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 กนะครับผมแต่เบคแฮมแทงลูกนี้ไม่ถึงแรดฟอร์ด โอ้โหจบเกมครึ่งแรก ครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งยังไม่สามารถยิงประตูขึ้นนำลูกที่สามได้นะ
Una primera parte muy entretenida. Defensivas en
ครับผม
Solo un gol separa a los dos equipos en lo que hasta ahora ha sido una mitad con buen fútbol.
ยังไม่สามารถ ได้ประตูที่ สาม จากทีม
Tres goles para disfrutar.
เอ่อ เอฟ ซีบาร์เซโลนาได้นะครับ แม้จะเหลือผู้เล่น เพียงสิบตัวแต่ก็ยัง
Pues el partido me parece totalmente abierto, Carlos.
บุกต่อเนื่องนะครับ
La ventaja está ahí, eso por supuesto, eso no hay más que verlo. Pero si llegara el empate a principios de la segunda parte, sí que podría pasar cualquier cosa. Yo te digo una cosa, no me lo quiero perder.
เดี๋ยวมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อครับผม
Hemos visto tres goles en la primera mitad, pero ventaja mínima, dos uno.
ก็บุกกันสนุกบุกกันแบบไม่หายใจกันเลยนะครับ เน้นสนุกเน้นความมัน ถึงแม้ว่าเขาจะเหลือสิบตัวครับแต่ดูจาก การเล่นของเขาคือบุกตลอดทั้งเกมเหมือนกันครับผมเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อว่าผมจะเสียประตูให้กับเขาหรือเปล่าแล้วว่าผมจะยิงเพิ่มได้หรือเปล่า นะครับ มาครับเกมเริ่มแล้วครับผม โยนยาว มา
Balón para arriba.
ดักไว้ได้บอล
Pican.
ที่แคมเบล ไปที่ปูโย คาฟูคืนมาที่ปูโยอีกที
Puyol.
ที่แคมเบล
Campbell.
ผมก็ขึ้นเกมเร็วไม่ได้นะครับถึงเขาจะเหลือสิบตัวก็จริงครับ แต่ดูเหมือนเขาเล่นแบบมั่นใจมากเลยครับผม แล้วลูกนี้แรดฟอร์ดยิงติดเซฟอีกแล้วครับผมโอ้โห ยิงจ่อๆก็ไม่ได้ครับผม
Poco desviado.
โอ้
Quizá le pegó antes de tiempo, por eso la pelota se fue desviada, pero no deja de ser mala suerte.
ต้องยกเครดิต ให้ประตูเลยครับ เซฟจังหวะสำคัญสำคัญหลายลูกแล้วครับผม โอ้นอยเออร์เซฟจังหวะสำคัญสำคัญได้หลายลูกแล้วครับเดี๋ยวต้องดูท้ายเกมครับว่าเซฟไปทั้งหมดกี่ลูกครับผม สำหรับนอยเออร์ในเกมนี้
Pican.
ภาพค่อนข้างจะกระตุกอีกแล้วครับสัญญาณอาจจะไม่ดีนะครับผม
Una exhibición de toque.
ต้องยกให้ เป็นฮีโร่เลยครับสำหรับมานูเอลนอยเออร์นะครับผม
Espectáculo para la grada. La recibe. Vuelca hacia la derecha.
เซฟจังหวะสำคัญสำคัญไป
La pone.
สามสี่ครั้งแล้วนะครับสำหรับ ลูกยิงหน้า
A ver qué se saca de la manga.
กรอบเขตโทษกับลูกยิงจ่อๆที่ผมยิงไปนะครับ กระโดดเซฟโดดปัดไว้ได้หมดเลยครับนี่ภาพกระตุกอีกแล้วครับ
Iniesta. La controla Forlán.
มาดูกันต่อขอใช้สมาธินิดนึงก่อนนะครับ
Donde pone el ojo, pone el balón.
แล้วแรดฟอร์ด ลูกนี้แรดฟอร์ดลูกนี้ยิงไปแล้วยิงทันไม่ทันโอ้โหติดเซฟอีกแล้วโอ้
Menudo disparo.
เป็นไปได้ครับผมลูกจ่อๆ สองสามจังหวะนอยเออร์เซฟไว้ได้ครับโดนปฏิเสธลูกยิงโดยนอยเออร์ผมนี่ครับปัดอีกแล้วครับผม
Messi. ¡Qué, qué
โอ้ยิงเท่าไหร่นอยเออร์ก็ปฏิเสธไว้หมดนะครับ
parada!
Vaya, que bien ha reaccionado. Una parada de muchísimo mérito.
โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับผม ดูจังหวะสำคัญสำคัญนะครับเกมนี้นอยเออร์ดี ยกให้เป็นฮีโร่เลยครับผม เซฟจริงๆครับเกมนี้นอยเออร์
La juega en corto.
แล้วลูกสั้นลูกนี้คาฟูจะเปิด มามง
La centra. Remate de
เซฟอีกแล้วครับผมโอ้
Quiere jugarla rápido hacia adelante.
อะไรกัน ครับเนี่ย ตายแล้วเบคแฮมยิงลูกนี้ติดแรดฟอร์ดทันไม่ทันไม่ทันแล้วครับผม โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย คุณไปกินอะไรมาครับเนี่ยนอยเออร์ดู จอๆไกลๆปัดเซฟไว้ได้หมดเลยครับผม นี่ผมว่าผมยิงดีเลยนะครับโอ้โหแต่นอยเออร์เก็บได้หมดเลยครับ สามารถปฏิเสธลูกยิงของผมได้หมดเลยครับผม
Presión aquí de cara al gol.
โอ้ไม่น่าเชื่อ ก็ยังบุกกดดันต่อเนื่องครับแต่ยังไม่ได้ประตูเพิ่มนะครับผม ยังนำอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่ง
¡Allá salta!
แล้วตรงนี้ก็รับไว้อีกแล้ว สบายๆและจังหวะนี้จะสวนกลับแล้วครับ
Portero.
Hombre, no ha sido una parada como cualquier otra, eso te lo aseguro.
มาดูว่าจะโดนสวนกลับหรือเปล่า กาก้าเก็บบอลมาได้ คาร์ลอสจะเปิดสูงติดครับผม จะมีเบคเคนบาวเออร์เป็นตัวสุดท้ายอยู่ จ่ายบอลออกไปที่ปูโย
Puyol.
ตัดเข้ากลางมาที่กาก้า เบคแฮม ที่ฟอร์รันอีกทีแล้วแรดฟอร์ดยิงลูกนี้โอ้โห
La controla Forlán.
ติดเซฟอีกแล้วครับนอยเออร์
Ha aparecido justo cuando más falta hacía.
โอ้ผมยกให้ คุณเป็น
Encajar un gol ahora habría supuesto la sentencia definitiva.
อ่า man of the match เลยครับแมตช์นี้นอยเออร์ โอ้โหคุณจะเซฟอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย
Intenta quitársela de encima.
โอ้ต้องบอกว่าผมยิงนี่ นับครั้งไม่ถ้วนเลยครับแต่
La pelota encuentra bien a su destinatario.
ปฏิเสธโดยนอยเออร์นะครับผม โอ้ถูกปฏิเสธโดยนอยเออร์ไว้หมดเลยครับประตู
Balón y sayonara, baby.
โอ้ทุกประตูทุกลูกที่ผมยิงนี่นอยเออร์ เซฟไว้หมดครับ
Ahí van los cambios que estábamos esperando.
La verdad, en los últimos minutos estaba bastante desaparecido.
โอ้ โห ไม่ได้ประตูเพิ่มครับเดี๋ยวต้อง
Así que el técnico para mí ha hecho.
มีการ เปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาฮาแลนด์ลงมาครับแอนดี้โคลงมาครับ คู่กองหน้า super sub นะครับผม ต้องดูว่าสองคนนี้ลงมาจะได้ยิงประตูเพิ่มหรือเปล่านะครับผมเพราะว่านอยเออร์นี่ฟอร์มดีเหลือเกินครับแมตช์นี้มง ลูกนี้ก็ไม่มี
No era mala idea, pero el golpeo no ha sido nada bueno.
อะไรครับผม โอ้ต้องยอมเขาเลยครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ นอยเออร์ บุกกดดันต่อเนื่องครับแต่ไม่ได้ประตูเพิ่มครับผม
Decide sacarlo en corto. ¡La centra!
แล้วลูกนี้ไม่ได้ครับผมโอ้โหจะเล่นลูก สูตร
La manda bien lejos para alejar el peligro.
ไม่ถึงอีกแล้วโดน สกัดออกมา บอลมาที่เมส ซี่แล้ว
Pueden tener una buena ocasión.
ยกมาลูกนี้แรดฟอร์ดไม่ทัน ครับผมอ๋อไม่ใช่
La verdad que
แรดฟอร์ดครับกาก้า
la defensa está mucho mejor organizada ya, ¿eh?
โอ้บอลก็ล้นออกหลังไปครับผม ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับตอนนี้อยู่ในนาทีที่แปดสิบสี่แล้วนะครับผมยังไม่ได้ประตูเพิ่มเลยครับ โอ้โหต้องบอกคำเดียวเลยว่าผมก็
Estaba a ojo de Thor.
ยิง ดีนะยิงทั้งเน้นทิศทางทั้ง
Tienen que ser un poquito más incisivos cuando llegan a estas posiciones, ¿eh?
ความแรง ทั้งจังหวะครับแต่ไม่ได้ประตูเพิ่มครับผม โอ้แล้วลูกนี้ก็ไม่ถึงอีกแล้ว
Recibe el balón.
ครับ
A ver qué inventa ahora.
จังหวะขาดไปนิดเดียวครับลูกเมื่อ
Espero que esto les espabile un poquito, porque más vale que se apliquen el cuento, porque si no es que volverán a sufrir de la misma forma, seguro.
กี้ โดนารุ ม่าโดนารุม่า วาง action นี้ก็น่าจะเป็น action สุดท้ายแล้วครับแล้วนะครับผม อยู่ที่คาฟู
Entramos en el tiempo de descuento.
ออกไปที่เมสซี่มา ที่เออร์ลิงฮาแลนด์และแรดฟอร์ดโอ้โหล้ำหน้าครับผมลูกนี้
Pocos instantes más. No, con ese banderín erguido no va a llegar muy lejos.
โอ้โห ดวงไม่มีจริงๆครับยิงกี่ลูกกี่ลูกก็โดนปฏิเสธได้โดยนอยเออร์ครับผม
El Barcelona va a tirar del banquillo.
โอ้ทั้งปัดทั้งเซฟไว้หมดครับเกมนี้นอยเออร์
Hay cambio.
Cambio, la verdad, no sorprende a nadie ahora, ¿eh? Parecía que le costaba mantener el ritmo.
Man of the Match ครับผม เกมนี้สำหรับมาริโอนอยเออร์ครับผม
Necesita el equipo ahora piernas descansadas.
Y el balón llega hasta él.
แล้วกรรมการก็เป่าหมดเวลาผมโห
Había mirado varias veces su reloj, pero ahora acaba de pitar.
ชนะ เฉียดฉิวอีกแล้วครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม
Después de una batalla tan reñida, el premio sabe mejor.
สำหรับ คลิปนี้ถ้าใคร ชอบก็ฝากโอ้โหเซฟไปต้องเจ็ดครับ
La victoria, aunque sea por la mínima.
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Pues se acabó.
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
¿Qué destacarías tú de este encuentro?
สวัสดีครับ